เสน่ห์สะดุดสายตาความดีสะดุดหัวใจ อันความดีมีค่ากว่าความสวยดีอำนวยอวยสุขทุกสมัยแต่ความสวยเสื่อมทรามไปตามวัย ดีคงไว้ซึ่งความดีไม่ผันแปร นี่คือโจ้ห้าหลานะครับ พอดีผ่านมาเจอกำลังรดน้ำอยู่ที่สวนป่าบุรีรัตนาจันทร์นะครับ ยังเกาะมึงนี้ยังเกาะ
สภากาแฟ
สภากาแฟ
ยามเช้า
ยามเช้า
ทุกเช้าต้องมาต้มกินตรงนี้
ของโจ้ห้าหลาเป็นบ่
โจ้ห้าหลานี่เลย
โอ้นี่สภากาแฟอยู่ในหลังบ้านครับป่ากล้วย นี่คือสภาพ สภากาแฟ ของโจ้ห้าหลาครับ
ถ่ายตรง
อยู่ที่อยู่ที่ไหน
ถ่ายตรงนี้เลย บ้านกระยูง
อ้าวบ้านขยุงตำบล
ยางสว่าง
ตำบลยางสว่างอำเภอ
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
โอ้นี่ไอกากานี่เนาะ
อืม
กาที่ใช้ในการต้มกาแฟตัวนี้ก็แก้วกาแฟเนาะ
อ่า
นี่ก็เป็นกาแฟโอ้ อยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่แบบไหนนี่อยู่แบบ
ธรรมชาติ
อยู่ธรรมชาติเออแบบเป็น เรียกเป็น
แบบเรียกว่าแบบตามธรรม
ฤาษีไหมฤฤาษีโจ้
ไม่ ไม่ใช่เป็นแบบคล้ายฤาษีแบบ หรือว่าอยู่แบบธรรมชาติแบบพอเพียงไง
อืมแบบพอเพียง
อ่าอ่านั่นต้นไอ้ไม้เราก็เก็บไว้เลยนะ
เก็บไว้เอามาทำอะไรนี่
ต้มกาแฟยามเช้า
โอ้ต้มกาแฟเป็นไม้อะไร
เอาไม้พยุงนี่ไม้พยุงเนี่ยนี่ทางนี้ทางนี้
ตัวนี้ไม้
ไม้พยุงเนี่ยเอามาจากสวนป่าเนี่ย แค่มัดเดียวห้าพันบาทนะครับนั่น
เออ เออ
มัดเดียวนะ
ตัวนี้ไม้อะไรนี่
เล็กๆนะป้า อันนี้ไม้ยูคา
มายูคาลิปตัสเนาะ
อ่านิดเดียวแค่นั้นนะห้าพัน
อืม นี่ก็เป็นอาสมของ
อืม
ฤาษีโจฮาลานะครับ
โอ้ยฤาษี
ดูสภาพ
บอกเจ้านาย บอกเจ้านายได้ยังมันเป็นฤาษี
ก็จะอยู่แบบ
แบบแบบอยู่แบบฤาษีนะ
เป็นเป็นธรรมชาติที่ เหมือนอยู่ในเมืองครับเมืองแออัดแต่ว่าตัวนี้เป็นบ้านนอก บ้านนอกที่แออัดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ มียุ้งข้าวมีเนี่ยยุ้งข้าวแบบ สไตล์ แบบเก่าๆเนาะ
นั่น ด้านข้างก็
ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านข้างเคียงนะครับ
ต้นกล้วย
สภาพบ้านข้างเคียง ของ ของโจ้ห้าหลานะ มานี้ก็ ทีนี้จะเป็น สภาพ วิถีชนบทของ ชาวบ้านนะครับที่กำลังต้อนวัวต้อนควายเข้าไปยัง คอกนะครับตัวนี้ นี่คือคอกวัว ครับ ก็จะอยู่กันอย่างนี้เป็นบ้านขยุงหมู่เจ็ด หมู่บ้านแออัดมาก มีประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือน ที่นี่ นี่เป็น ที่ของโจฮาลาเขา อ่า นี่ครับ
นักกีฬายอดเยี่ยม นักกีฬานักกีฬายอดเยี่ยมตำบล นักกีฬายอดเยี่ยมตำบล